พี่น้องสวัสดีครับวันนี้จะพาเบิ่งรถคีบครับผม รถคีบ ของ610นะครับ6610 6610นะครับผม เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ เราเบิ่งโค้งคีบครับ อันนี้ก็พ่นสีแดงซื้อนะครับตรงนี้บ่ได้หักได้ดาวนะครับตรงนี้610เล่มทะเบียนชุดโอนครบเครื่องเกียร์แน่นปึ๊ก ยางเต็มนะครับ ตัวสวยครับผมมีแตกไม่ลาวครับ ซื้อไปลูกค้าซื้อไปอาจจะไปแปลงเป็นรถไถก็ได้นะครับเบิ่งหูลงหูหลากยังเหนียนนะครับ หูสะโพกหูสะโพกสองข้างยังดีเลยนะครับ ลูกค้าอย่าไปใส่เป็นรถไถให้ก็ได้นะครับ หูสะโพกหูสะโพกสวยเลยนะครับ จุดบูดแขนยกยังเหนียนปึกเลยนะครับ ราคา 330,000 บาทนะครับ ราคา 330,000 บาท 6,010เต็มลำนะครับเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เสือไล่นะครับผม คันเร่งนอกนะครับ เกียร์ FA นะครับผม เกียร์ FA นะครับ พี่น้องสนใจก็โทรมาถามหน่อยนะครับผม เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ 330,000 บาทนะครับผม โอเคสวัสดีครับ